เช้าวันนี้ตื่นมากับเสียงในหัวที่ร้องตุ่มโมะตุ่มโมะ ก็เลยเข้า Google เพื่อ ตามหาเกมที่เราเคยเล่นเมื่อสมัยตอนครั้งยังเด็ก คือจำไม่ได้หรอกนะว่ามันชื่อว่าอะไรแต่รู้ว่าเกมนี้มันเป็นชื่อเกมแบบเสียงวิตุ่มโมะตุ่มโมะ ก็เป็นเกมตกปลาอาจจะแบบเคยมีคนเล่นอยู่นะ สมัยตอนอยู่ในห้องเรียนอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไปเจอ keyword ชื่อเกมนี้ก็คือ Odentodo ถูกไหมอ่านถูกปะวะ ก็มีหลายที่แหละที่แบบเข้าไปหาแล้วก็ไม่ได้อะจะมาเจอเว็บนี้ ก็ลองโหลดดูมีไวรัสปะวะ ติ้งเสร็จแล้ว เฮ้ย เล่นได้ จริงๆแล้วมันร้องว่าตุ่มโมะไหม หรือมันคือตึงโมะ เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็คือเราก็ตกปลาใส่ถ้วยหม้อไฟข้างบนตรงนั้น เป็นเกมแบบว่าเกมเก่าแล้วนะ ถ้าใครเป็นเด็กยุค เก้าสิบ ก็คงน่าจะเคยเล่นเกมนี้ในห้องคอมอยู่เหมือนกัน เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากจริงแค่เอาปลาหรือปลาหมึก เอ้ย ไม่ใช่รองเท้าสิ เอาลงหม้อแค่นั้นเอง สมัยนั้นคือเกม Flash ก็คือฮิตมากในห้องวิชาคอมพิวเตอร์ ซึ่งเราก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาเกี่ยวกับเกมนี้ คือเกมนี้จริงๆแล้วชื่อมันก็คือเป็นเกมญี่ปุ่นอะนะ ชื่ออะไรนะ โอเด้ง Odentoto โตโด อ่านผิดยังไงขออภัยด้วยนะ ก็คือเป็นเกมสัญชาติญี่ปุ่น เป็นเกม arcade อะนะ แล้วก็คือ เกมนี้ตั้งแต่ปีอะไรให้ทาย เกมนี้คือตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด แบบโอ้โหเวลาผ่านไปไวเหลือเกิน กี่ปีแล้วเนี่ย หลายสิบปีแล้วไหม ซึ่งเกมนี้มันก็จะตุ่มโมะอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วเวลาไอ้ตรงขีดตรงนั้นนะสีแดงอ่ะ มันก็จะค่อยๆลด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 ลงไปเรื่อยๆ แล้วพอเวลาใกล้จะหมดปุ๊บ ตุ่มโมะมันก็จะเร็วขึ้นก็จะเหลือแค่โมะโมะโมะ แล้วพอตอนสุดท้ายแล้วพอเวลาหมดเราก็จะเป็นปิดฝาพร้อมทานได้ ยังไงถ้าใครเคยเล่นเกมนี้ตอนสมัยเรียนห้องคอมก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะว่าได้คะแนนสูงสุดที่เท่าไหร่ และใครอยากให้เล่นเกมไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์บอกได้เหมือนกันนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไว้จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ในครั้งหน้านะคะ ไปแล้วนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนนะคะ บ๊ายบาย